รที่เข้ามาเห็นนะคะวิดีโอนี้หรือที่กำลังเข้ามาเนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะจะมาดูดวงเกี่ยวกับ Random นะคะ ให้กับทุกคนฟังนะคะ Random มันก็เป็นเหมือนการเล่าเรื่องนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง Random เกี่ยวกับความรัก ส่องความคิดถึงความรู้สึกของเขาคนนั้นตอนนี้นะคะ ส่องความรู้สึกความคิดถึงของเขาคนนั้นตอนนี้ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะ ช่องนี้คือช่องดูดวงนะ คนที่ชอบรักการดูดวง ชอบดู random pick a card เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ เพียงแค่คุณกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้นิดนึงค่ะ ขอบคุณมากๆ จากใจจริงค่ะ นะคะ ส่องความคิดถึงของเขาคนนั้นตอนนี้นะคะ นะ โอเคเนาะ เรามาส่องความคิดถึงของเขาคนนั้นตอนนี้กันนะคะ เขาคนนั้นตอนนี้เป็นอย่างไร เขาคนนั้นเป็นใคร มาดูกันสิ เออ เขาคนนั้นนะคะ เป็นคนที่คุณรัก Queen of Swords เป็นคนที่จิตใจดีมาก มีรูปร่าง น่ารัก อ่อนโยน จิตใจดี มีเมตตา เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟ และเป็นคนที่อ่อนโยนมากนะคะ รายละเอียด detail ความรักของเขาตอนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบต้นไม้ ชอบใบหญ้า ชอบธรรมชาติ Queen of Swords ก็คือการรักธรรมชาติ เป็นคนจิตใจดีนะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างเย่อหยิ่งนิดนึงนะคะ เป็นคนเย่อหยิ่ง เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีจุดหมายปลายทางของชีวิตแหละนะคะ เป็นคนน่ารักอะ เอาง่ายๆ ไม่งั้นคุณ คุณไม่ชอบขนาดนี้หรอกเนาะนะคะ Random นี่เป็นของคุณนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ Queen of Swords ก็คือเป็นคนแต่งตัวเก่ง กลิ่นกายหอมนะคะ เป็นคนที่มีความคิดดีและมีภาวะการเป็นผู้นำค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีแบบลักษณะโดดเด่นก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีภาวะการเป็นผู้นำค่อนข้างเยอะ โอ้ ใจดีด้วย ใจดีเนาะ แล้วก็เป็นคนที่มีจุดหมายปลายทางของชีวิตนะคะ เนี่ย เป็นคนที่มีพละกำลังแล้วเวลาใครอยู่ใกล้ก็จะมี energy ค่อนข้างที่รับรับพลังงานบวกจากเขาค่อนข้างเยอะอะ คือคุณน่ะก็ชอบที่เขาเป็นคนที่ enjoy เป็นคนที่สนุกสนานแบบนี้ใช่ไหมคะ โอ้ เนี่ย เนี่ยตัวเขานะ เขาคนนั้นคือมันทำให้หัวใจคุณมันพอง มันฟู มันรู้สึกว่าคุณน่ะมีความกระชับมิตร ความสัมพันธ์ หรือโฟกัสอะไรสักอย่างน่ะไปข้างหน้าเนี่ย คนนี้นะ มันมีทำให้คุณใจเต้นแรงด้วย King of Swords ก็คือเขาจะคือฮีลใจหรือพยุงใจให้คุณ แต่เขาแอบตรงนิดนึงนะ ช่วงนี้นะ เออเขาก็จะตรงมากอะค่อนข้างที่จะแบบแบบก็คือก็จะตรงเกินไปบางครั้งมันก็ตรงจนแบบ คุณก็เหนื่อยอะกับพฤติกรรมของเขาหรือการกระทำของเขาอะเหนื่อยเกินไปบางครั้งคุณก็เหมือนมีการท้อๆบ้างที่อยู่กับเขาเนาะเรามาส่องความรู้สึกหรือความในใจของเขากันเนาะวันนี้นะแต่ลักษณะเขาเป็นแบบนี้นะเป็น King of Swords แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งอยู่ในองค์กร passion ที่เขาทำเนี่ยจะมีคนที่ติดต่อ สื่อสารเยอะแล้วเขาใช้สมองแล้วก็ใช้ความคิดค่อนข้างเยอะมากๆนะคะใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอหรือ แรนดอมนี้เป็นของคุณนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมดูได้ทั้ง สิบสอง ราศีและทั้งคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะ King of Swords ก็คือความคิดความแน่วแน่ของเขาเนี่ยมันเด็ดเดี่ยวมากมันคือ เขาเปล่งแสงพลังงานที่มันมีให้กับคุณน่ะสิ่งที่เขาคิดอยู่ตรงเนี้ยมันมีตรงใจแล้วมันฮีลใจคุณแล้วมันตรงใจคุณค่อนข้างเยอะมาก คนคนนี้อยู่ในอุดมการณ์คุณอยู่ในสเปคคุณเนาะโอ้มาส่องความคิดถึงของเขาที่มีให้คุณกัน นะคะเปอร์เซ็นต์ที่เขาคิดถึงคุณน่ะถามว่ามันตรงใจกับคุณไหมล่ะนะคะดูแล้วยิ้มนะอย่าเครียดนะ อาจารย์ทำอะไรวะ แรนดอมคืออะไรลองเข้ามาดูก่อนเปิดใจดูก่อนนะคะเขาตรงใจใช่เขาตรงใจแล้วเขาฮีลใจกับคุณมากเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ค่อยๆกระทึบกระทึบกระทึบค่อยๆค่อยๆใช้ความคิดของเขาอะค่อยๆเข้าหาคุณเขาไม่ใช่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าหาคุณแบบ วู่วามผีผามเข้ามาเขาจะต้องใช้ step ของความนิ่งความแน่วแน่หรือใช้สติอะเออหรือเขาเป็นคนค่อนข้างจะมีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกันเล่ห์เหลี่ยมเยอะเนี่ยเห็นปะยิ้มแหมยิ้มในมุมปากแล้วก็มีเล่ห์เหลี่ยมด้วย <laughs> ใช่ไหมเออนะมียิ้มในมุมปากมีเล่ห์เหลี่ยมเลยนะแล้วก็เป็นคนที่คิดอะไรที่มันเหมือนแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาคิดนอกกรอบคิดออกจากกรอบ แต่คุณก็ชอบนะลักษณะแบบเนี้ยบูดิชอบบูบู โอ้คุณไม่ชอบความนุ่มนิ่มของเขาเขาชอบความบันเทิงด้วยนะเขาชอบคือเขาเป็นคนตรงด้วยนะเป็นคนตรงบางครั้งคุณก็เหนื่อยกับความตรงของเขาตรงเกินบางทีก็จะตรงอะไรขนาดนั้นคุณก็แบบคุณก็บางทีคุณก็เหมือนแบบเออเฮ้ยทำไมเขาจะต้องตรงอะไรมากอย่างนี้เนาะเออนะคะความรักของคุณชัดเจนกันไหมอะถ้าในรูปแบบของความรักของคุณและเขานะมันก็เหมือนแบบก็มันเป็นความที่มันกำลังคบกันน่ะมันยังอาจจะยังแบบไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่ตอบโจทย์หรือคลิกกับคุณมากแต่ว่าเขาก็ฮีลใจหรือแรงบันดาลใจคุณมาส่องความรู้สึกของเขากันอย่างแท้จริงความคิดของเขาตอนนี้ นะคะ <laughs> นะอย่าลืมกดติดตามกันนะเออเดี๋ยวจะทำแรนดอมทำดูดวงพิกอากาศแล้วก็ดวงรายวันให้กับทุกคนฟังนะคือมันเหมือนแบบตอนนี้ความรู้สึกของเขาแน่ที่แท้จริงของเขาอะก็คือก็ยังมีคุณเขาชอบความบันเทิงของคุณเขาชอบความสนุกสนาน enjoy energy ของคุณอะมันเยอะอะมันล้นอะมันเยอะอะเขาอยากจะ เหมือนแบบอยากจะโอบกอดโอบจูบคุณอยากจะเหมือนแบบอยากจะให้อะไรที่มันดีๆอ่ะแต่เขาไม่อยากต้องการเครียดนะเขามีข้อมูลเขามีข้อความดีๆมาบอกกับคุณเขามีสิ่งดีๆที่จะคุยกับคุณเขามีแบบ เขามีสิ่งดีๆอ่ะที่จะคุยกับคุณถ้าแรนดอมนี้เป็นของคุณฝากกดติดตามด้วยนะคะถ้าคุณแบบคิดถึงและรักใครสักคนหนึ่งอยู่ตอนนี้เขาเหมือนแบบเนี่ยเห็นปะเขาคิดที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะคิดจะจะมีลูกคิดจะแบบจับมือจับอ่ากิ่งทองใบหยกอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่าไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรก็คืออยากมีลูกอยาก something อยากมีลูกอยากสร้างครอบครัวอยากที่จะโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่งไปข้างหน้านี่คือตัวเขานะคะที่ ที่เขากำลังคิดอยู่ตอนนี้กับคุณ แล้วก็คิดว่าในบั้นปลายชีวิตอะเขาก็จะเลือกคุณ เพราะว่าเขาได้ประทับใจเขาเหลือเกินความคิดของเขานะตอนนี้นะมีคุณอะจริงๆอะเขาชอบนะการเฮฮาสังสรรค์การปาร์ตี้อะไรที่มันปาร์ตี้อะไรที่มันสังสรรค์นะนะคะเขาชอบแต่เขาจะหยุดเพื่อคุณเพราะว่าเขาอะคิดแล้วว่าการที่เขามีคุณอยู่ตรงเนี้ยมันดีกว่าที่จะไม่มี มันดีมากกว่าที่จะไม่มีมันเหมือนแบบ เขาโฟกัสไปด้านหน้าได้อะเขาไม่ต้องคิดหรือไม่ต้องเครียดอะไรเลยอะ เขาเขาสามารถที่จะฮีลหรือจะที่จะพยุงอะไรที่มันไปได้เมื่อตอนที่เขาเครียดเขามีคุณอยู่ข้างกาย นะคะความคิดของเขาตอนนี้มันเหมือนแบบเขาอยากสร้างครอบครัวอยากสร้างฐานะไปกับคุณคนส่วนคนที่แบบเฮ้ยมีครอบครัวกันอยู่แล้วอะก็มันอาจจะมีบ้างนะคะที่แบบทะเลาะกันมีปัญหาคำพูดอะไรที่มันไม่ดีต่อกันแต่มันเหมือนแบบคุณก็จะผ่านมันไปได้เพราะคุณใช้สติ คุณให้เหตุผลคุณใช้สติแล้วคุณก็จะเหมือนแบบ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีความคิดค่อนข้างโดดเด่นอะแล้วสิ่งเนี้ยสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณตอนเนี้ยมันคือสิ่งที่เฮ้ยแรงบันดาลใจเลยนะสิ่งที่เขามีอยู่ตรงนี้หรือสิ่งที่คุณมีอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ มันสามารถอะที่จะทำให้ ให้ทั้งคุณและเขาและเขาและคุณอะสามารถที่จะเดินหน้าหรือโฟลว์ไปข้างหน้าได้คือคุณอะเป็นคนที่ชัดเจนเป็นคนที่มีเหตุผลอันนี้นะคะคือสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาคิดมาตลอดก็คือคนของใจของเขาก็จะต้องเป็นคุณ มันใช่ไหมแรนดอมนี้มันเป็นของคุณไหมงงละสินะคะเข้ามาแล้วเอ๊ะทำไมช่องนี้เขาเหมือนแบบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเนี่ยอนาคตของคุณสร้างไปด้วยกันได้วาดฝันไปด้วยกันได้ Ace of Pentacles คือจับเงินจับมือไปด้วยกันร่วมสร้างฝันร่วมสร้างอนาคตไปด้วยกันมันมีสิ่งที่มันฮีลหรือมันพยุงใจขึ้นมาได้นะคะมันคือสิ่งที่คุณกับเขาที่จะเหมือนแบบเฮ้ยที่จะต้องทำร่วมกัน หรือจะต้องมีร่วมกันอันนี้แน่นอนนะคะสิ่งที่เขาคิดอยู่ตรงนี้ก็คือสิ่งที่มันจะต้องเจอกันในอนาคต นะคะ สิ่งที่ต้องจะเจอกันในอนาคต ถ้าอะไรที่เขาเคยแบบเฮ้ยผิดพลาดประการใดไป เขาก็ขออภัยนะคะ อยากให้คุณขออภัย อยากให้คุณยกโทษ อยากให้คุณขออภัย อยากให้คุณ อยากให้คุณแบบเฮ้ยปลูกต้นรักไปกับเขา อยากให้คุณพร้อมใช้ชีวิตไปกับเขา และอยากให้คุณเหมือนแบบว่ารอเขานิดนึงได้ไหม ประมาณนี้ค่ะ แต่คุณก็เหมือนแบบมีบ้างแหละ พ่อแง่แหมงอน อาจจะเหมือนแบบงอนเขา อยากจะ อื้อหือ อยากจะใช้ความคิดของคุณที่มันมีอยู่เนี่ยพูดออกไปจังเลย ตอนนี้คุณอยากจะพูด อยากจะ พูดอะไรสักอย่างหนึ่งให้เขาได้รับรู้ว่า ว่าเฮ้ยพฤติกรรมของเขาตรงเนี้ยมัน เออ มันไม่ควรนะ เขาควรที่จะทำอะไรที่มัน เออ เฮ้ยดีมากกว่านี้ หรือควรที่จะทำอะไรที่มัน รู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากกว่านี้ คุณไม่อยากให้เขาแบบเลื่อนลอย หรือทำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบเฮ้ยไม่เป็นชิ้นเป็นอัน หรือทำอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะทำเลยนะคะ เนี่ยคุณอยากให้เขาโตมากกว่านี้ หรืออยากจะทำ คือคุณต้องพูดหรือคุณต้องบอกกับเขานะตรงๆ อืม เขาถึงจะรู้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบสังสรรค์ ชอบปาร์ตี้ ชอบสังสรรค์ ชอบเฮฮา ชอบทำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ทำอ่ะ เออ แต่เขาก็เป็นคนดีนะ เป็นคนดีเหมือนแบบ อาจจะเป็นคนตรงและดี ไม่งั้นคุณจะไม่ชอบเขา เขามีเสน่ห์นะ ดีไม่ดีเนี่ยเขามีเสน่ห์มากนะ เขาสามารถที่ทำให้คุณตกหลุมรักเขาได้อะ แต่คุณก็น้อยใจเขาแหละ อืม ต้องพูดกับเขาตรงๆนะ คุณน้อยใจเขา คุณอยากจะบอกให้เขาแบบรับรู้อะไรสักอย่างหนึ่ง ความคิดของเขาตอนเนี้ย ถามว่ามันตรงกับคุณไหม เฮ้ย มันก็ตรงแหละ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เลื่อนลอยเกินไป อาจจะทำอะไรที่มันแบบ ไม่ได้สนใจความรู้สึกของคุณมากเกินไปนะคะ บางครั้งคุณต้องพูด แต่เขาก็คิดได้นะ เขาคิดคุณน่ะกับคุณน่ะ คือเขาคิดและความต้องการของเขาอะมันตรงกับคุณนั่นแหละนะคะ The World ก็คือความต้องการความแรงปรารถนาของเขาที่เขามีให้คุณ ความต้องการ ความรัก ความชอบ ความหลง ความที่เขาจะต้องเหมือนแบบ อยากให้คุณประทับใจในตัวเขา วันนี้คุณได้รับโชคนะ ถ้าคุณมาดู แรนดอม นี้หรือคลิปวิดีโอนี้คือคุณได้รับโชคนะ คลิปวิดีโอนี้เป็นของคุณกับเขาสองคนนะคะ แรนดอม ก็คือการเล่าเรื่องไพ่นะคะ เกี่ยวกับความรัก วันนี้นะคะ ลูกหมูเล่าเรื่องเกี่ยวกับความรักให้ทุกคนฟังนะคะ ถ้ามันใช่หรือคลิปวิดีโอนี้เป็นของคุณฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะทำคลิปวิดีโอดีๆ แล้วก็มีสาระและมีประโยชน์ไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ความรักของคุณอ่ะมันเป็นความรักที่มันเหมือนอาจจะมีบ้างแหละ ชัดเจนและไม่ชัดเจนหรืออาจจะกระท่อนกระแท่นไปบ้าง แต่มันก็มันก็ไม่ไปได้อะค่ะ มันก็ไปได้เพราะว่าคุณก็จะจับมือกับเขาไปด้วยกัน ร่วมสร้างฝันไปด้วยกัน ร่วมสร้างจับมือไปด้วยกัน ร่วมสร้างอนาคตไปด้วยกัน ร่วมที่จะคลิกหรือหิวใจมันก็มีบ้างที่คุณแบบตัดสินใจ หรือคำพูดของคุณอ่ะมันเหมือนใช้อารมณ์ร่วมกันมากเกินไป บางครั้งอารมณ์ของคุณและเขามัน มัน spark กันมากเกิน หรือมันเหมือนแบบใช้อารมณ์ในการคิดและตัดสินใจ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทางด้านเรื่องความรัก แต่คุณก็ต้องใช้ความนิ่งนะคะ ถ้าคุณอยากจะจะเจอ อะไรที่มันดีๆอ่ะคุณต้องใช้ความนิ่ง ซื้อใจเขา ฮีลใจเขาไว้ เพราะคนคนนี้ชอบคนพูดดี ชอบคนพูดดีมากๆ ชอบคนพูดดี ชอบคนที่มีเสน่ห์ในตนเอง ชอบ ชอบคำพูดดีๆ ชอบอะไรที่มันดีๆค่ะนะคะ คือเขา เขาคิดแล้วว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำให้กับคุณตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาต้องการมากๆ เขาอยากเป็นคนดี เขาอยากที่จะบอกรักคุณ เขาอยากจะพาคุณไปเที่ยว เขาอยากจะสังสรรค์ เขาอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคุณอาจจะชอบเหมือนในสิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่า แต่เขาคิดนะ เขาอยากจะมีของฝัน อยากมีโบนัส อยากมีกำนัล อยากมีอะไรทุกอย่างที่เขาอยากจะให้คุณนะคะ เขามีความต้องการและแรงปรารถนาในตัวคุณมากนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ แรนดอมนี้เป็นของคุณนะคะ เออ แล้วก็สัญญาว่าจะทำคลิปวิดีโอดีๆ สาระสาระที่มีประโยชน์ นี่ไงคุณเป็นอารมณ์ เป็นคนอารมณ์ดี แล้วก็เป็นคนอารมณ์จอยๆอ่ะ เขาก็จะชอบเนาะนะคะ เป็นคนที่คือมันจับต้องได้อะ มันไม่ต้องเหนื่อยอะกับการคบกับคุณ บาง บางทีเขาเหนื่อยมากเกินไปในการคบคุณ เขาก็ไม่อยากที่จะทำอะไรมากไปกว่านี้แล้ว แต่ตอนนี้เขาไม่ต้องเหนื่อย เขาจะเลือกคุณนะคะ ส่องความคิดถึงของเขา เขาคิดถึงของคุณอะกับคุณอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่พร่องเลยสักเปอร์เซ็นต์หนึ่ง เขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงคุณมากที่สุด อยากจะโอบกอด อยากจะจูบ อยากจะสร้างอนาคตหรือ passion ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆทุกท่านที่เข้ามาดู ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สัญญาว่าจะทำคลิปวิดีโอดีๆ แรนดอมดีๆ และมีประโยชน์นะคะ โอเค ฝาก ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ยิ้มค่ะ รับพลังงานดีๆ แล้วก็ยิ้มรับเลข ยิ้มรับโชคในสิ่งที่มันกำลังจะมีอยู่ตอนนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน